ทริปนี้เป็นทริปที่พิเศษมาก เพราะว่ามันเป็นทริปเซอร์ไพรส์ มีเพื่อนของเราสองคนที่เขาจะขอแต่งงานกันที่อิตาลี ตื่นเต้นมาก
ทำไมเขาถึงเลือกที่จะมาขอกันที่เนี่ย
ย่ามันชอบ
อ่า
สวยเลยอ่ะ จากโรงแรมเราวิวดีมาก ดูสิ
นี่ห้องถูกสุดเหรอหกหมื่นเนี่ย ฮะ น่ากลัวปะ
This is Positano พอหรือจะ
เอาจริงโพซิทาโน่เนี่ยมองตรงนี้ก็เหมือนกระบี่เหมือนกันนะฮะ
หรูหรามาก แบร์ทุ่มสุด
โรแมนติกไหม
อ๋ออีแบ
อ๋อ ต้องก้ม ต้องก้มแล้ว เฮ้ยมันไม่มีอะไรกั้นเลยนะนั่นน่ะ
ขอแล้วเหรอ
เข้าพุ่มกัน ไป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 